โตเลยตัวเองเลยนะ
ผมมาเลี้ยงวัวลาวันนี้เลี้ยงวัว ก็ติดตามจองกันนะวัวนี่วัวชน ของนายคุยครับนี่ครับเจ้ามันเจ้ามัน
เอ๊ยยังง่วง
ไม่ใช่เอ็นก็ไว้ดักปลา นี่เลี้ยงวัวโลหลายบาทวันนี้ในกี่ตัวหมด มาเลี้ยงวัวกันแล้วครับวันนี้ ในบาทเดิมตรงนู้น นี่ครับเจ้าของวัว ไม่มีไม่มีโปรส้มที่เจ้าวะ
ตุ้มยิงครับ
<laughs> โทษเอง
ครับตุ้มยิง
เจ้ามันส้มเองเราวันนี้ โอ้นี่นี่เจอได้ตัวนี้ ตัวนี้วัวชน
ลงจูลงจู
เออตัวนี้วัวชน
ลงจูเลยนี่ กล้องหนองไล่
เออวัวใต้ครับตัวนี้วัวของปัดลุง นี่ครับ ร้านไหนร้านไหนมาไหน
ดูเลย จับจอกก็
ไม่เผือจอก
นี่
<laughs> นะครับหลกส้มตัวนั้นหลกส้ม ส้มกับเจ้ามันครับ
เนี่ย มัน
<laughs> ปกติไม่ได้ปล่อยมาเป็นนี่นะแต่ว่าวันนี้พอดีคนตอกตึงอันนี้ปกติกันตัดหญ้าเลย แต่วันนี้คนตอกปล่อย
ฝนตก ไปไม่ได้วันนี้ เลยต้องปล่อยมากินยางก่อนนี่มั้ง
เออ มากินยางกินเปลือกยางเลย หัวตายหัวปัดลุงครับตัวนี้ ดีจังวะ หนามาเทอร่อยวันเลยหนาหัวเมียมา <laughs> เจอเจอได้เรานี่แม่มัน อ่ะพี่
ฮะ
แม่มันเจอได้เรา
อีลันดาอีลันดา
โอ้ยลันดานะครับตัวนี้ลันดา
มุ่งแล้วมุ่งแล้วมุ่งแล้ว
มงแล้วครับ
ต้มเด็ก ประมาณ ที่เดือนไปแล้ว วันที่เดือนนี้ออกมาแล้ว
เออ
ต้มเด็กดูน้ำมันนั่นนี่ ขึ้นต้มเอง
สักเดือนออกเลย
<laughs> ตะกี้เดือน
<laughs> ประหยัดมาแล้ว
นับวันมาแล้ววันทุ่มมัน
เออวันทมจามทมเองตัวนี้ก็รู้เลยเวลาไหน นี่ที่อยู่ในกอกประมาณ ช่องร้อยตัวได้นี่เอามาอ้ามตากนแลนต้องทำได้ตัว ที่อร่อยตัวนั้นยุ่ง ช่วยเหรอตัวนี้นะ
มันจนเตะ มันจนหัวจนรอยตัวนี้
ไหน ปลาตัวไหนไปว่าง ตัวตัวแดงกันเลย
นี่ไหนล่ะ เอ้ยตายแล้ว
งัวตายงัวนี้เจอได้หรอนี่งัวตัวนี้
ฮะ
เจอได้หรองัวตัวนี้
ล่าเลยมาหน่อยเลย
อ๋อลาดน้ำมันไหนตัวนี้ ไหนคุยแม่จดหรือไม่
เอา ได้นะ มันได้เลย รุนกัน ป่าวันนี้ออกอ้างเลย ป่าออกอ้างเลย ไม่เอาไหว นอกันเดียว เดี๋ยวนี้เย็ดว่าลาวันก่อน
<laughs> อ๋อจนจน ไม่โตไม่โต อืมจบแล้ว
นั่นลูกขึ้นนั่นเลย เอา ไม่เอา
เจ้าเอาเองเลย
เอ้ตายแล้วเลยทั้ง โอ้โหปลาเหมียวนู้
นี่ตัวนู้นเลยสิ
เออไปอะไรดิ เอ๊ะจะเร็วตัวนี้เนี่ย
อ่าตัวนี้โตนะวะ
โอ้ยโอ้โห นี่แบบเบื่อเลยอ่ะนี่ โยงว่องอยู่นี่ตอนนี้โรงงานวัดหนึ่ง โตไปเยอะเยอะเจ๊ไงไหมตุนโต ต่างโกกัน
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน